วันนี้โค้ชนายจะมาแข่งทำหมูกรอบ โดยมีแบงค์และโค้ชนายสองคนนี้จะแข่งกันทอดหมูกรอบ มาดูกันว่าใครจะทำอร่อยกว่ากันแล้ว กรรมการจะเลือกฝั่งไหนเป็นผู้ชนะ
ดูหัน
ถึงขั้นตอนน้ำจิ้มเหมือนกันเหรอคะมาเสียงมา
ใช่ เราทอดสองรอบไข่จะกรอบขึ้น
ตอนนี้การแข่งขันได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูผู้เข้าแข่งขันกันว่าเขาเคยทำอาหารมาบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวไปที่พี่แบงก์ก่อนเลยค่ะ
คุณพี่กรณ์คุณต้องเรียกเชฟแบงค์สิ
โอ้ยอย่าเอามีดหันมาทางนี้มันคืออันตรายมาก
คุณพี่กรณ์คุณต้องเรียกเชฟคุณต้องเรียกเชฟไม่ได้หักดิ
คุณโดนหักคะแนนแล้วคุณโดนหักคะแนนแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูเชฟแบงก์กันนะคะคุณเคยทำอาหารมาบ้างไหมคะ
ทำทุกวันครับเมียใช้ทุกวันเลยเมียชอบทำใช้ทำกะเพราทำพะโล้ทำหลายอย่าง
เรามีเคยมีเมนูนี้ไหมคะ
ไม่เคยหมูกรอบไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเลยคิดว่าจะชนะไหมคะ
ใช่ ชนะเพราะดู YouTube เยอะ
โอเค
สบายมากวันนี้
เดี๋ยวขั้นตอนแรกทำอะไรก่อนคะ
ตอนแรกก็รอดูหมูก่อน ยืนมองมันก่อนทำยังไง
ว่าทำไงดี
ทำยังไงกับมันดีว่าอ๋อแล้วขั้นตอนแรกว่าจะตัดหัวนมหมูก่อน
ในหัวนมหมูคะ
นี่หัวนมหมู
อุ้ย
ตัดทิ้งก่อนเพราะว่ามันจะหนา
มีดไม่รู้สึกว่ามีดไม่ค่อยคมนะคะเนี่ย
นี่หัวนมตัดทิ้งนะโอเคแค่นั้นแหละเสร็จแล้ว
อันนี้เรียกว่าหมูอะไรคะ
อันนี้จะน่าจะเหลือแค่ประมาณ2ชั้น มันเตี้ยอยู่ดิมันไม่ค่อยมีโอเคเหลือ2ชั้นแหละ
โอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเชฟอีกคนหนึ่งนะคะตอนนี้เขากำลัง
เรียกชื่อสิคุณต้องเรียกชื่อสิกรรมการเร็ว
คุณยังไม่มีชื่อเสียงพอที่จะให้เรียกไงโอเคเดี๋ยวเราไปดู
ชื่อเสีย มีแต่ชื่อเสีย
เชฟโค้ชนาย
เชฟบะ
เชฟนายเชฟนายไม่มีโค้ชเชฟนายพออย่าเขาบ้านเป็นเจ้าของช่องเดี๋ยวจะชนะไง
สิบหมื่น โอเคเอาไปเดี๋ยวเราตามไปดูเชฟนายกันนะคะว่าตอนนี้เขาทำอะไรคุณทำอะไรอยู่
ตอนนี้ผมกำลังจะคุณไม่สัมภาษณ์เหมือนเขาเลยว่าคุยทำอาหารมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวไปขั้นตอนนั้นไงคุณให้
นี่ไงผมกำลัง
ผมพูดไปทีละหน่อย
หั่นให้หมูเป็นเหมือนว่าเห็นไหมให้มันเป็นริ้วที่สวยเวลาทอดกรอบมาแล้วมันจะได้หั่นสวยครับ
แต่เชฟจับมีดกูไม่ค่อยแบบน่าปลอดภัยเลยนะ
โอ้ยเขาจับไม่ที่จริงมีดมันไม่ได้ยาวขนาดนี้
ปกติเชฟนายทำอาหารไหมคะ
พวกดีจะทำพวกง่ายๆพวกทอดไข่พวกอะไรง่ายๆยากๆนี้ไม่ค่อยทำแต่ที่ถือว่ายากไหมก็ระดับถ้าเกิดเต็ม10ก็ระดับ8
แต่เคยเห็นโค้ชนายทอดกบทอดอะไรอยู่นะคะตอนนั้นครั้งที่แล้ว
มันเป็นอันนั้นเป็นอาหารที่บังคับที่เราต้องทำแต่ผมบอกไว้ก่อนหมูกรอบนี่คือผมมีสูตรพิเศษแต่ก่อนผมขายหมูนะผมถอดเสื้อขายหมูเลยปกติคนซื้อเยอะ
ลำบากกับตอบ
พอใส่เสื้อปุ๊บคนไม่มาซื้อเลยทุกคน
โอเคไปเอาน้ำก่อนครับล้างหม้อก่อน หม้อสกปรกนี่เราล้างเฉยๆนะ น้ำเดี๋ยวน้ำต้มอีกว่าทีหนึ่ง จริงๆแล้ว เราก็จะมีสูตรของเรานะครับ จริงๆแล้วโค้ชนายก็ไม่ได้เก่งกว่าผมหรอกอาหารนะผมทำมาตั้งแต่เด็ก
สูตรของผมคือมันมีหลายสูตรนะวิธีทำหมูกรอบคือมันมีเยอะมากคือแบบว่ามีทั้งสูตรตากแดดสูตรโอ้เยอะแยะแต่ผมสูตรง่ายคือสูตรต้มก่อนครับทุกคนมันต้องต้มก่อนผมก็ต้องต้มให้มันดี ตอนนี้ทิ้งไว้สักรอมันเดือดอ่ะผมไม่รู้สักเท่าไหร่นะรอมันเดือด
ตอนนี้ก็เติมน้ำใส่หม้อคือเขารอเขาใส่เลยน้ำยังไม่เดือดเขาใส่เลยใช่ไหม
ใช่
เราต้องรอให้น้ำเดือดก่อนค่อยใส่เพราะว่าไม่งั้นหมูมันจะหดตัวการทำหมูกรอบต้องทำชิ้นใหญ่มันจะได้จิ้มได้ทั่วๆมันจะได้กรอบๆ
ตอนนี้ครับผมคิดว่าหมูน่าจะได้แล้วเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะไม่ต้องสุกมากครับทุกคนเพราะไม่เอาสุกมากเลยนะเพราะว่าอันนี้คือผมบอกไปก่อนคือวิธีทำแบบว่าแบบนี้คือแบบว่ามันง่ายบางครั้งการทำหมูกรอบมันต้องตั้งไฟให้พอดีให้เป๊ะถ้าเกิดเราตั้งไฟไม่เป๊ะข้างนอกมันจะไหม้และข้างในอ่ะมันก็จะไม่สุกพูดง่ายแต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ไปก่อนนะรับรองสุกน่าจะได้แล้วเอาออกมาสะเด็ดน้ำทุกคนอันนี้ผมออกมาสะเด็ดน้ำนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเทน้ำต่อแล้วก็ตั้งไฟแล้วก็เริ่มทอดได้เลยครับ
มันจะมีร้านอยู่ร้านหนึงที่ผมชอบกินมากร้านแถวบ้านร้านข้าวต้มโหหมูกรอบเขากรอบยันเนื้อเขาจะทุบทุบทุบแล้วก็ทำให้มันกรอบโอเคอันนี้เดี๋ยวเราแค่แช่น้ำมันหอยชูสัก5 นาที10 นาทีก็พอแล้วแล้วก็เตรียมทอดได้เลย
ตอนนี้เรามาถามเชฟนายกันนะคะว่าทำไมถึงใช้วิธีการต้ม
คือวิธีการต้มอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วมันจะสุกแล้วมันเป็นวิธีที่เร็วแล้วทำหมูกรอบได้อร่อยครับวิธีนี้นะดู YouTube มา
อันนี้พี่นายใช้วิธีใช้เวลาต้มนานไหม
15-20 นาทีครับประมาณนี้ผมมาเริ่มหั่นก่อนเพราะว่าให้มันสุกกรอบทั่วแผ่นเราก็ต้องให้มันชิ้นเล็กฮะ ดูนะทุกคนแล้วก็เช็คว่าทางในยังมีแดงๆอยู่เห็นไหมทุกคนมีแดงๆอยู่
แดงๆคือยังไม่สุก
ยังไม่สุกแต่เราต้องเอาไปทอดไงโอเคได้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเชฟแบงค์กันบ้างนะคะคุณจิ้มจิ้มอะไรคะมันไม่ใช่ของเล่นนะคะ
จริงๆก็คือจิ้มเปิดผิวหนังครับ
อ๋อ
พอ
เพราะว่าหมูมันก็เป็นผิวหนังเนาะ
มันใช่ผิวหนังพอน้ำมันเข้าไปความร้อนเข้าไปมันจะเข้าไปในผิวหนังทำให้มันพองนี่
มันก็จะพองตัว
คือหลักจริงๆของการทำหมูกรอบเลยนะผม search มาใน Google แล้ว
ไอ้พี่แบงค์ก็ใช้วิธีการต้มเหมือนกันใช่ไหมอุ้ยพี่แบงค์มันยังเป็นเลือดอยู่เลยนั่นน่ะ
ต้ม ปกตินี่ทำให้หมูนุ่มพอเราไปทอดหมูจะนุ่มเพราะว่าพอไปทอดปุ๊บหมูมันจะสุกแค่ข้างบนใช่ไหมเราจะสุกทั้งข้างนอกข้างในแล้ว
อ๋อปกติเป็นเรื่องปกติ อ๋อเพราะว่าเราจิ้มไปแล้วด้วย
ใช่เพราะเราสมมุติว่าเราต้มให้มันสุกเกินไปหมูมันจะเหนียวมันจะไม่อร่อยยิ่งซื้อมาเป็นหมูแก่นะน่าจะประมาณ60 ปีได้เลย
หมูแก่
จริง
หมู
หมูไม่แก่
นี่
แก่จริงหมูแก่
ธรรมดา หมูไม่แก่ธรรมดา
ผิวหนัง
หมูแก่จริง
ดูคนดูผมมาซ่อมแทงนะแทงไม่เข้า แก่จริงนี่โคตรแก่เลยนะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันน่าจะกรอบนะ
หนังกรอบหนังกรอบ
แล้วพี่นายใช้วิธีการจิ้มเหมือนพี่แบงค์ไหมคะ
หนังกรอบหนังกรอบ คือมันเป็นเบสิกหลักของการทำอย่างนี้แล้วไม่ว่าจะทอดต้มหรือปิ้งอะไรทุกอย่างให้ส่วนผสมมันเข้าในเนื้อแล้วมันก็จะทอดแล้วมันจะดีประมาณนี้อันนี้คือพื้นฐาน
พื้นฐานนะคะพิธีกรไม่รู้เองค่ะทุกคนโอเคตอนนี้จิ้มไม่ไหวเลยฝั่งนู้นนะคะ
ของการทำอยู่แล้ว
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราปล่อยให้เชฟทั้งสองคนนะคะเขาได้โชว์ฝีมือไปทำกันนะคะแล้วท้ายที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะมีกรรมการมาช่วยชิมว่าเชฟคนไหนจะทำอร่อยกว่ากันค่ะ
นี่คือมัน ยิ่งกว่าซ่อมอีกดูดิ วิ่งออกมา ยันเนื้อ
นี่ครับทุกคนผมมีสูตรลับพิเศษที่จะทำให้เมนูนี้โดดเด่นครับนี่ครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับ น้ำมันถั่วเหลืองที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยเพราะเป็น soft oil ที่สามารถใช้ได้หลากหลายเหมาะสำหรับการทำอาหารทุกประเภทอบทอดผัดรวมถึงเบเกอรี่และถือว่าการเลือกน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นคือการเลือกสิ่งที่ดีกว่าทั้งด้านคุณภาพความใส่ใจที่จะส่งผลดีต่อทั้งครอบครัวและความคุ้มค่าทางคุณภาพแต่ท้ายสุดแล้วไม่ว่าจะใส่อะไรดีที่สุดคือใส่ใจนะครับ
ทอดหมูกรอบผมบอกไว้ก่อนนะ มันต้องใช้น้ำมันที่เยอะแล้วใช้น้ำมันที่ดีนะนี่รับรองครับใช้น้ำมันตาองุ่นครับทำให้หมูกรอบเรากรอบมากขึ้นและอร่อยมากขึ้นครับมามันต้องใส่ตอนนี้เลยนี่มา
ดู YouTube มา <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราใส่น้ำมันอีกนิดนึง มันต้องใส่เยอะนะทุกคนเพราะว่าหมูกรอบเราเยอะใส่หมดเลยใส่หมดเลยน้ำมันองุ่นโอเคมาตอนนี้ครับใส่น้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับทุกคน ผมมาเริ่มเอาหมู ใส่ขอโทษนะทุกคนที่ไม่ได้ใส่ถุงมือทุกคนดู ไอ้ย่าไม่เป็นไรไม่กระเด็นไม่กระเด็นไม่ร้อนไม่ร้อน แต่ผมบอกก่อนนะเราต้องใช้ไฟที่ไม่แรงนะทุกคนใช้ไฟธรรมดาให้มันแบบว่า แบงค์เขามีสูตรหมักนะแต่ผมไม่ต้องมีสูตรหมักหมูกรอบอะขอแค่กรอบแล้วเน้นน้ำจิ้มผมเน้นน้ำจิ้มเพราะว่าผมมั่นใจในน้ำจิ้มด้วยถ้าเกิดหมูแล้วทอดกรอบมันอร่อยอยู่แล้วทุกคนใช่ไหมตั๊ด
ใช่
มันต้องอยู่ที่น้ำจิ้มด้วย
ไม่ต้องห่วงเลยอย่างน้อยเรามีตัวช่วยเรื่องน้ำมัน
แต่ตอนนี้ต้องดูดีทุกคนให้อย่าให้มันติดกระทะนั่นนะพูดไม่ขาดคำ ติดละ ต้องใส่น้ำมันพอใส่น้ำมันเพิ่ม ดีครับดีครับ
น้ำมันองุ่นขวดดีไซน์ใหม่จับถนัดมือมากดู เห็นไหมเข้าร่องมือพอดีเลยแล้วฝาแกะง่ายเห็นไหมครับจุกมันปกติเราแกะปุ๊บท็อปหลุดใช่ไหม แกะโคตรง่ายแล้วพอเทนี่เห็นไหมเพราะว่ามันมีรูเห็นไหมน้ำมันมันจะเป็นสายไม่เลอะเทอะไม่หกแน่นอนอย่างเงี้ย น้ำก็ใส่เราก็ใส่โอ้ ใส่ด้วยร้อนมือมากเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ครับระหว่างที่หมูกรอบกำลังทอดเรื่อยๆเรื่อยๆให้น้ำมันมันกัดกลืนไปเรื่อยจนกรอบนะนี่ครับผมก็จะมาทำน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มมันจะมีหลายสูตรมากแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือน้ำจิ้มพริกสดหรือซีฟู้ดน่ะง่ายๆนะทุกคนต่อให้หมูอร่อยไม่อร่อยถ้าเกิดหมูกรอบแล้วน้ำจิ้มดีจบจบเลยตอนนี้เราก็จะใส่พริกไปไม่เท่าไหร่ ดีนะไม่ลงกระทะโกโก้ไอ้ดวงดีจริงๆกับผมเนี่ยนะ
คือของนายไม่ได้หมักนะของเราจะหมักน้ำส้มสายชูจริงๆแล้วมันไม่เปรี้ยวนะน้ำส้มสายชูพอโดนความร้อนแล้วมันจะระเหยไม่ต้องกลัวมันจะเปรี้ยวเลย
ผมไม่ต้องมีสูตรหมักผมว่าหมูกรอบ
แช่แค่หนังนะครับเพื่อให้มันเข้าไปตรงที่หนังแล้วก็บีบดันไปเรื่อยๆก็รอ
เพราะหมูเราใช้ ถ้าหมูเราทอดกรอบมันอร่อยอยู่แล้วทุกคนใช่ไหมจ๊ะ
พักสัก5 นาที
อยู่ที่น้ำจิ้มด้วย
ประมาณนี้ โอเค รอ5นาทีนี่ไม่ใช่หมูกรอบเนี่ย
ทำไม
นี่หมูทอด
เออ
รอดูเลย
เดี๋ยวก็รอดูตอนนี้ผมขอตัวทำน้ำจิ้มก่อนสูตรพิเศษของผมรอดูครับจะเป็นยังไง
นี่จะเอาหมูลงนี่เราบั้งแล้วนะบั้งแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูแล้ว เห็นไหม ต่างกันไหมต่างกับโค้ชนายไหม โอ้โหบอกเลยว่าไม่เหมือนกันเนี่ยหมูกรอบมันต้องเป็นอย่างนี้ เห็นไหมน้ำมันกระเด็นเห็นป่ะเห็นป่ะเฮ้ยมันกระเด็นเห็นป่ะ ไม่ กรอบไงบอกแล้วแต่กรอบ
เอ้ยแต่ดี
เฮ้ย เยี่ยมหมูกรอบแบงค์โคตรโหดว่ะ
ขูดได้ไม่
ใช่ใช่ใช่ปกติปกติ
โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วหมูกรอบต้องฟังเสียง โอ้โห
ขอนิดนึงขอนิดนึงโอ้โห
เรียกว่ากรอบยันเงาต่อไปจะทำน้ำจิ้มแจ่วเรามีน้ำจิ้มอีกอันนึงคือน้ำจิ้มที่หวานกินกับหมูกรอบปกติเลยแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วที่ผมชอบกินมากๆสูตรผมเอง
ไม่
ตอนนี้ครับหมูกรอบผมมาแล้วผมไม่รู้ว่าผมหมูกรอบหรือหมูทอดนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรมันก็ใกล้เคียงหมูกรอบอยู่นะฮะรอดูรสชาติเดี๋ยวน้ำจิ้มครับทุกคนรอดูกรรมการจะได้ชิมฝีมือผมครั้งแรกเลยการทอดหมูกรอบรอดูครับ
ตอนนี้เกือบจะถึงโค้งสุดท้ายของการทำหมูกรอบแล้วนะคะ
นวดแล้วมันจะหก
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เชฟนายกันบ้างดีกว่า
ครับผม
นวดแล้วมันจะหก
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ผมไม่ค่อยนวด
ตอนนี้หมูทอดเสร็จเรียบร้อยเหลือน้ำจิ้มครับ
เดี๋ยวน้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ครับรสตามปากของโค้ชนายนะ
มีสูตรไหมคะ หรือว่าแล้วแต่จะใส่
ตอนนั้นผมทำประมาณ5 ปีที่แล้วผมทำให้คนประมาณ7 คนโคตรอร่อยเขาบอกโคตรอร่อยเลยคนเมา
เมาหมดเลย
มารอดูว่าจะเป็นยังไงครับไป
เชฟแบงค์คือพี่แบงค์คะตอนนี้ถึงขั้นตอนน้ำจิ้มเหมือนกันเหรอคะ
ครับ ใช่แต่เขาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
มั่นใจในน้ำจิ้มแจ่ว ที่ไม่ใช่ซีฟู้ด
มั่นใจเพราะว่าคนกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วคนไม่ค่อยได้กินกันกับหมูกรอบใช่ไหมแต่ผมกินมาเยอะแล้ว
สิ่งที่สังเกตได้นะคะสิ่งที่ต่างแล้วคือหมูมาทั้งชิ้นมาทั้งก้อนแต่ของพี่นายก็จะเป็นเหมือนแบบ
อ่า อ่า อ่า
feel แบบ
หมูทอดเขาเรียกหมูทอดต่างจังหวัด
หมูทอด
หมูทอดหมูกรอบ
ถ้าหนูแบบมองไกลๆหนูคิดว่าอันนี้คือ
มาฟังเสียง
เหนียวไก่หาดใหญ่
เมื่อกี้ตอนพักหมูแล้วทีเนี้ยมันพลิกและไอ้ตัวหนังมันอะไปจุ่มกับน้ำมันแล้วเราไปทอดใหม่ให้มันกรอบเพราะมันพอมันโดนน้ำมันปุ๊บมันจะนิ่ม
มันจะไหม้ไหมคะคุณพี่
ไม่รู้ครับ
พอรอบสอง
เหมือนไก่ทอดเอาทอดสองรอบไก่จะกรอบขึ้นแต่นี่คือหมู
หรอ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะกรอบขึ้นหรือจะแข็งไปเลย
อ๋อ จะรอดไหมเนี่ยกรรมการเนี่ย
ไอ้กรรมการไหน
ตอนนี้นะคะเวลาก็ใกล้หมดนะคะเชฟทั้งสองคนรบกวนเร่งมือด้วยนะคะ โอเคค่ะมีสูตรน้ำจิ้มไหมคะคุณสุรแบงค์
มีครับใส่มะนาวน้ำปลาน้ำเชื่อมพริก
อันนี้เอามาจากไหน Google หรือว่าที่บ้าน
จากที่บ้านครับทำเอง
ที่เป็นคนใต้ใช่ไหม
คนเนคนค้อน
อ๋อคนนครโอเค
คนสวรรค์
เอา ฝั่งหนูน่าจะฟันแตกค่ะ
หมูกรอบผมทุกคนดูไปทางไหนได้นะทางไหนได้นะแต่ดูหั่นดูหั่น ดูหั่น
มันกรอบไงปกติแม่ มันมีสองอย่างไม่กรอบก็แข็งอ่ะ
มันกรอบ ไม่แต่ปกติเขาหั่นปุ๊บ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 ไงโอเคทุกคนเดี๋ยว
มันใช่อีโต้นะปกติ
ผมชิมก่อนผมชิมก่อนกรรมการนะดูฟังเสียง
ใช่มันใช้ตอนตอ
โอ้ยได้ได้ได้เสียงมาเสียงมา
ตากล้องน้ำลายไหลแล้วนะ
ว้าวว้าวนี่ ที่จริงเขามีผงชูรสมีอะไรไม่ใส่นะไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่เลยนะเจียมๆนะทุกคนที่จริงมันต้องมีน้ำมันหอยด้วยใส่แล้วใส่อันนี้อร่อยแต่ไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์แค่นี้
ว่าแล้วลืมใส่น้ำปลา
และตอนนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะเชฟทั้งสองคนตอนนี้ต้องวางมือแล้วนะคะ
โอ้ ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะให้กรรมการมาชิมกันนะคะแล้วก็เลือกว่าจานไหนเนี่ยจะถูกใจเขานะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยคุณกรรมการพี่ดีเดี๋ยวชิมเลยค่ะจากชิมอันไหนก่อน
ครับ อันนี้น่าจะแสบสันพอสมควร
แสบสัน
อันนี้น่าจะพอได้ครับ ให้ยักษ์กินหรือไงวะเนี่ย
ได้ยินไหมคะคุณเชฟ
อืม
คำแรก
เป็นไงคะ
เปรี้ยวนำครับผม มีความเป็นอีสานแต่ว่าขาดนัว
แต่ ขาดนัวเพราะว่าไม่ได้ใส่ผงชูรส
ขาดนัว น้ำปลาก็ได้เธอ น้ำปลาก็ได้ครับพี่ดีกร
แล้วรสชาติหมูล่ะคะได้กรอบได้อะไรอย่างที่พี่บอกไหม
หมูกรอบครับ โอเค ไม่มีกลิ่นหืนน้ำมัน น้ำมันดีคุณภาพ นุ่มนุ่มเลือกหมูมาแบบดีแล้วก็น้ำมันโอเคเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาจานที่สองกัน
เป็นน้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด ครับ แสบรอเลย
อันนี้ก็มีเสียงค่ะ
เหมือนจะเผ็ดครับ แต่ไม่เผ็ดความชอบนะ ชอบฝั่งนี้ครับ
แล้วหมูล่ะคะหมูขนาดชิ้นคือแตกต่างมากอู้ชิ้นพอดี
ชอบสีแดง ชิ้นพอดี พอดีคำปากเล็กกินได้พอดีคำแล้วก็ อร่อยครับคือเขาทอดแบบมันเหลือความนุ่มของสามชั้นอะแล้วมีกรอบนอกนุ่มในเวลาเคี้ยวน้ำมันมันแตกระเบิดในปากเต็ม10ไม่หัก
ขั้นตอนการให้คะแนนแล้วว่าคุณพี่ชอบจานไหนมากกว่ากัน
ชอบฝั่งนี้ครับ
โอเคชอบฝั่งนี้นะคะ1คะแนนใช่โอเคค่ะกรรมการคนที่2มาแล้วนะคะ โอเคเริ่มต้นฝั่งไหนก่อนดีคะ
ขอฝั่งชิ้นเล็กๆก่อนนะคะทุกคน
ฝั่งชิ้นเล็กๆก็คือฝั่งนี้ค่ะโอเค
มันจะเคี้ยวนานไหนดูซิอันนี้ละกัน
เลือกชิ้นเลือกชิ้น ดูน่ารักปุ๊กปิ๊ก
หนึ่งสองสาม เสียงฟันไง ไม่เสียงหมู
ฟันแตก
อีกสักอันอีกสักอันนึงไม่เป็นไรอันนี้ชิ้นเล็กกินได้3ชิ้นในนู้น
แต่น้ำจิ้มอ่ะรู้สึกว่าหวานนิดนึงแล้วก็เผ็ดตามมาให้ไม่ค่อยมีเปรี้ยว
ตามมา ไม่มีเปรี้ยว
ก็โอเคนะ
หน้าตากล้องคือตัวนี้ฟิน
อร่อยแต่ว่าหนังหมูอ่ะมันต้องมีความหนามากกว่านี้ที่ปกติที่กินนะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นสูตรของเขาไงแต่ว่า
ไม่เขาตัดหมูไม่ดี
ถ้าเต็ม เอาเหรอถ้าเต็ม10นะอันนี้น่าจะแบบ 7.5
เว้ยแต่ถ้าเป็นครั้งแรกก็ถือว่าได้เยอะนะ 7.5
เออใช่ใช่ชอบที่ชิ้นเล็กแบบพอดีคำอะไรเลย
เอามา
ชิมได้เลยไหมกรรมการ
จานที่ 2ชิมได้เลยนี่ดูชิ้นใหญ่มากคือถ้ากินจานเมื่อกี้ประมาณ5ชิ้นเท่าอันเนี้ยชิ้นหนึ่ง
อุ๊ย กะอิ่มอ่ะกินอันเนี้ย
เท่าพักแต่งหน้าพี่เลยอะ
เราจะเลือกน้ำจิ้มนี้นะคะจิ้มแจ่วไหมเขาเรียกจิ้มแจ่วปะ
ชิมเฉียว
ว้าว
เอาค่ะกัดให้ จะเคี้ยวเสร็จกี่โมงคะเคี้ยวเสร็จโทรหาได้ไหมคะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ใหม่
เปรี้ยวนำเลย
เปรี้ยวนำ
ค่ะ หมูชิ้นใหญ่
เต็มปากเต็มคำ
กินชิ้นเดียวอิ่ม
จูซี่ไหมจูซี่ไหม
แบบ นี่เนาะ
นี่เยอะ
ไม่เปลืองเงิน หมูกรอบแบบไม่ค่อยกรอบแล้วก็ชิ้นใหญ่เนื้อข้างในเหนียวนิดนึงอันนี้ให้6
อุ้ยงั้นก็รู้แล้วว่าอันไหนฝั่งไหนจะชนะถ้าเลือกอ่ะ
เพราะว่า หนาเคี้ยวยากนิดนึงแล้วก็หนังกรอบน้อย
คุณเป็นไทยคุณตาก็คุณตัดต่อคุณทุกอย่างของช่องโค้ชนายมาชิมกันวันนี้จะชิมจานไหนก่อนส่วนจานนี้
อันเดี๋ยวขอจานธรรมดาธรรมดาก่อนอันนี้
เออ
โอเคไป
อยากลองดูความธรรมดาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาฝั่งนี้
อันนี้ feel แบบว่านั่งแคร่นั่งแคร่
นั่งแคร่นี่แต่ว่าดูดีนะ
ต้องฟังเสียงนะต้องฟังเสียงนะเดี๋ยวเสียงต้องเข้านะแกเดี๋ยวมันก็ไม่มีความกรอบหรอกแกได้กินแบบพริกเข้าไป
เดี๋ยว
อืม เฮ้ยมันกรอบจังวะ หมูกรอบไหมวะ
รับรู้รสชาติเลยไหมชิ้นเดียว
อันนี้ดีอันนี้แบบว่าเหมือนตามร้านขายทั่วไปได้เลยนะไม่แย่นะอันนี้ดีเลยถือว่าดีเพราะว่ากรอบเนื้อนุ่มเค็มแบบว่ามีรสชาติเค็มๆของหมูนิดนึงเขาอาจจะหมักเกลืออะไรของเขาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าโอเคใช่
น้ำจิ้มล่ะน้ำจิ้ม
เผ็ดไม่มากไม่เหมือนรูปไงรูปดูเผ็ดมากใช่ที่เหลือก็โอเคนิดๆหน่อยๆกลมกล่อมนี่แต่ว่าน้ำจิ้มไม่ได้สนใจโฟกัสแต่หมูกรอบหมูกรอบดีอันเดี๋ยวมา
รูปดูแบบ จานที่สอง
อีกจานนึง
ชิ้นเดียวเต็มๆคำ
คนอื่นเขาน่าจะกินน้ำจิ้มแจ่วกันไปเราลองซีอิ๊วหวาน
อ่า อ่า
ตัดรสกับเมื่อกี้เลย
เป็นหมูหวานเลยนะ
เออ
ชิ้นอย่างว่าชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่กว่าเมื่อร้านเมื่อกี้เยอะเลย
อันนี้น่าจะชอบนะคะ คนที่กินเยอะ
เห็นไม่มีเสียงกรอบไปปะ
แต่ชิ้นใหญ่เกิน อันนี้เคี้ยวเสร็จกี่โมงคะ จะ4 โมงแล้วค่ะ เราเรียกเยอะเลย
เย
ชิ้นมันอาจจะใหญ่เกินไปหรือเป็นเพราะเราอาจจะไม่ได้กัดหรือไม่ได้ตัดหมูกรอบนุ่มเค็มกำลังดีเหมือนกันเลยแต่ติดอย่างเดียวหนังเขาไม่ค่อยกรอบอ่ะ
รสชาติ
อ่า
ใช่ไหม
เพราะไม่ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงและอย่างหนึ่งถ้าเทียบกันตัวหมูกรอบเนี่ยฝั่งนี้เขาสีดูสวยดูเหลืองทองแต่นี่อาจจะออกสีเข้มๆไปหน่อยรู้สึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าทอดสองรอบหรือเปล่า
อ่า มึงก็เห็นมึงมีคนถ่ายตัด
เขาบอกว่าทอดแล้วอีกรอบหนึ่งมันทอดรอบหนึ่งมันกรอบไปทอดอีกรอบมันจะกรอบกว่าเดิม
อ๋อแต่สรุป
นะแต่เขาลืมคิดไงว่าทอดไปแล้วรอบแรกมันไหม้พอทอดรอบสองมันไหม้กว่าเดิมเขาลืมคิดตรงนี้ไงคือน้ำมันดีแล้วคนทอดไม่ค่อยดี
อันนี้ไม่ได้ผิดที่น้ำมันนะคะผิดที่คนทอด
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ถ้างั้นก็เอาหมูกรอบอันนี้มากินกับน้ำจิ้มฝั่งนี้แล้วก็
นะ
อ่า
ทิ้งหมูกรอบฝั่งนี้ไปเลย
เออโอเค
เอามาทอดใหม่ได้ไหมให้ฝั่งนี้มาทอดให้ฝั่งนี้ได้ไหม
ถ้าทอดอีกรอบเนี่ย จะเป็นชาโค
ตอนนี้กรรมการท่านที่3ก็ได้ชิมหมูกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะดึงเวลา
ทางการจังวะ
ได้เวลาตัดสินแล้วว่าคุณจะเลือกฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้
แต่ไม่รู้แล้วว่าของใครใช่ไหม
มันชั ดเจนมาก
ใจยาก เฮ้ย
คุณจะเลือกฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
มันคนสุดท้ายก็กดดันน่ะ
ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
โอเค ฝั่งนี้แล้วกัน
และตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วที่เชฟทั้งสองคนจะได้รับรู้ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
อ่า
ใครครับผม
และคนที่ชนะได้แก่
เล่นใหญ่จังวะ
เชฟ นา
โอ้เป็นไง
ชนะไปด้วยคะแนน 3-0
ถามดูเลยล่ะกรรมการมี3 คน
เหมือนสกอร์บอลปะ
ไม่มันถ้าเกิดตอนที่จริงอาจจะถ่ายที่ทุกคนอยู่ในออฟฟิศใหญ่ทุกคนกินแต่พอรู้ผมจะถ่ายหมูกรอบแม่งไม่มาครับเนี่ยผมเป็นผู้ชนะแบงค์ถนัดเมนูอะไร
ฮะ
ถนัดเมนูอะไร
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราอ่ะได้เดี๋ยวเมนูหน้าผัดกะเพราแล้วอย่ามีลูกทีมให้ด้วยบอลกับเพียว
ก็มาบอย เย้เลือกยากเลย
อาจารย์ โอเคเดี๋ยวเราดูว่า EP หน้าใครจะคู่ใครผัดกะเพรานะแต่ EP นี้จะจบแล้วครับ
คนที่ชนะ มีของรางวัล
นี่แหละผมว่านี่แหละน้ำมันครับนี่ครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะครับนี่ครับเกิดใครหาน้ำมันดีๆหรือหาน้ำมันทอดหรือผัดหรือทุกอย่างเลยดูแลสุขภาพเป็นห่วงสุขภาพนี่ครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับก็หาซื้อมาลองใช้กันได้นะครับใช้ดีแน่นอนครับโอเคครับก็ผมไม่รู้ชื่อรายการนะเป็นชื่อรายการอะไรแต่เกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด
นี่แหละ
sub และกดแชร์แล้วอย่าลืมครับนี่ครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับ